มาที่คุณสุวัสนาพันเตคุณแตง
ค่ะ
คุณแตงมีทั้งผื่นแพ้
เป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ไมเกรน
ไมเกรน
แล้วก็
มีไวรัสตับอักเสบ
มีไวรัสตับอักเสบบี
บีมีแผลช้ำ
ใช่ค่ะ
อันไหนรุนแรงและน่ากลัวที่สุดสำหรับคุณแตงครับ
ไวรัสตับอักเสบบี
ไวรัสตับอักเสบไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ไม่ไม่ไปหาหมอค่ะ
อ่าฮะไม่อยากรู้เหรอครับว่าเป็นอะไร
ก็ไม่อยากรู้
ก็ไม่อยากรู้ด้วย
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้ว
ก็เลยใช้ชีวิตแบบ อ๋อ มันเป็นได้ก็หายได้ แล้วหมอบอกว่า
มัน
คุณอย่านอนดึก ห้ามนอนดึก ห้ามกินของทอดมันอะไรอะไรพวกนั้น
อืม อ่าใช่
ดิฉันจัดหมดเลย
ห้ามนอนดึกห้ามออกกำลังกายหนัก
ค่ะ
ห้ามทานของทอดของมัน
ฮะ
ห้ามดื่มสุรา
ค่ะ
เออทำหมดเลย
ทำแต่สุราอะไรไม่ได้ดื่ม
อ่าสุราไม่ได้ดื่มแต่นอนดึก
ฮะ นอนดึก
ทานของมันของทอดหมดเลย
ใช่ทานทุกอย่างเลย
อ๋อ
ยาเยอะทานหมด
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเป็น
อ๋อซื้อยาทานเองด้วย
ใช่ฮะ ใช่ จัดยากินเองด้วยฮะ
อ๋อ แล้ว
โอ้ยยาเยอะ
ดีไหมฮะ
ไม่ได้หายเลย
คุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมฮะ
ก่อนนะไอต่ำลง เป็นตอนที่ตอนที่เป็นพวกภูมิแพ้ เป็นไวรัสตับอักเสบบี
ครับ
เป็นไมเกรน มันเป็นมาหมดนะมาพร้อมกันหมดเลยอ่ะ
อืมอืม
อาการเหล่านั้นอ่ะ
คือมันมาพร้อมๆกันหมด
พร้อมกันเลยอะค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเป็นเป็นภูมิแพ้
ถ้าเป็นภูมิแพ้มันจะมีอาการ
ก็ต้องมียาชนิดหนึ่ง
เอ่อ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ภูมิแพ้ของดิฉันก็คือ มันจะเป็นผื่นคัน เขาเรียกภูมิแพ้ป่ะ
เป็นผื่นคัน
ผื่นผื่นคัน แพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ลมพัดมาตุ่มขึ้นตา แพ้อาหาร
อ๋อ
แพ้อากาศ แพ้ถั่วลิสง แพ้ทุกอย่างเลยอ่ะ แพ้กุ้ง อาหารทะเล ของดอง ของหมัก ของดอง แพ้หมด
คือทั้งเข้าปากและโดนผิวหนัง
อ่านะ ใช่ใช่ใช่แพ้หมดเลย
แพ้หมดเลย อันนี้เป็นผื่นภูมิแพ้ไหมฮะอาจารย์
ก็เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
เป็นภูมิแพ้นะฮะแล้วแก้ด้วยวิธีอะไรฮะ
ทานยา
แล้วแผลที่หน้าอกนี่มันรุนแรงยังไงครับ
อ๋อ เกิดจาก เอ่อ ดิฉันไปสอยดอกแคจะมาทำ เอ่อ ต้มจิ้มน้ำพริกอะค่ะ
อืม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 
อ่า แล้วก็ปีนบันไดขึ้นไป แล้วจังหวะมันลื่น ตกมาแล้วอกซ้ายอะตรงหัวใจพอดีเลยค่ะ กระแทกกับไม้ที่เสียบกับต้นกระถางต้นไม้อะค่ะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ไม่เข้า หนังเหนียวค่ะ
ยังไม่ถึงคาดฮะ อ่าฮะ
ค่ะ ก็เลยไปหาหมอแล้วหมอเอ็กซเรย์ค่ะ เป็นเลือด เออเขาเรียกว่าเลือดคั่งข้างในอกอะค่ะ แต่หมอไม่ได้เจาะเลือดออกให้
ก็เป็นแผลช้ำๆเจ็บไหมฮะ
เป็นแผลช้ำค่ะ โอ้เจ็บมาก เจ็บมากๆเลย
แล้วก็ยังเจ็บอยู่ตลอด
เจ็บอยู่ ตลอดค่ะ
ไม่หลังจาก
แต่แต่หลังจากนี้ตั้งตั้งแต่เอ่อบิมแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ก่อนจะบิมยังเจ็บอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ได้ผ่าไม่ได้
ไม่ไม่ได้ผ่าอะไรให้ เขาไม่กล้า เขาบอกมันโดนตรงหัวใจไงฮะ เขาก็เลยไม่กล้าเจาะเลือดออกมาให้อ่ะ
อื
เขาให้แต่ทานยา
ม
ให้พารา อุ้ย บอกได้ใช่ไหมคะพารา
อืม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 
พารากับยาแก้อักเสบ
แสดงว่ากระแทกอย่างรุนแรง
ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่เข้า
แต่ว่าไม่
เป็นแผลนิดนึง
คุณหมอไม่ได้ผ่าตัดรักษา
<laughs>
คือเลือด ถ้ามันตกข้างในมันไม่ได้ช้ำอยู่เฉพาะบริเวณ
ค่ะ
กล้ามเนื้อ
ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อ ถ้ามันตกข้างในเนี่ยมันก็จะเกาะตัวเป็นลิ่มอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าลิ่มมันเล็กแล้วมันไม่ได้ไปรบกวนอวัยวะใดๆ ต่อไปมันก็จะถูกเม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้ามาจัดการเอง มันก็จะค่อยๆหายไปค่ะ
อืม
อ๋อมันจะสลายด้วยตัวมันเอง
ค่ะเหมือนบางคนที่เลือดออกในสมองอ่ะ ถ้าน้อยเดียวเขาก็จะไม่ผ่าตัด
อืมอืม
นะฮะมันจะจะหายไปเองโดยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับ ร่างกายมันก็จะปรับ
ค่ะ
ขับของมันเองแล้วใครเป็น
แล้วแต่แต่แต่มันมันมันมีผลเสียตรงว่าพอเรากินยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบที่หมอให้มาน่ะจากโรงพยาบาลดิฉันแพ้แพ้ยาตัวนั้น
ครับ อืม
แพ้มันก็เกิดเป็นเฟะขึ้นมามีน้ำเหลือง
ก็ติดเชื้อ
ติดเชื้อแล้วก็แพ้ไอ้คือมันแพ้ไอ้เขาเรียกอะไรพลาสเตอร์แปะ เยื่อเยื่อกระดาษหรืออะไรสักอย่างอะ
อ่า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 แพ้ไอ
ก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลยน้ำเหลืองออก
ไอกาวของพลาสเตอร์
อืมไปกันใหญ่เลยค่ะ
ก็เป็นแผลเวอะหวะเลย
ก็เลย เวอะหวะเลยค่ะ
เออขนาดใหญ่ไหมฮะ
แผลแผลเนี่ยมันนิดเดียวแต่ว่าไอ้เขาเรียกตุ่มแล้วก็น้ำเหลืองน้ำหนองอะไรเนี่ยรอยตุ่มแผลเยอะ
อืม
รอบอกเลยอะค่ะ
โอ้โห
เลยก็เลยพอไปหาหมอเนี่ยหมอเขาเขาก็ตีว่าคุณเป็นภูมิแพ้ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ มันเกิดจากตรงที่เราตกต้นไม้มา
ซึ่งภูมิแพ้ก็น่าจะเป็นอยู่แล้ว
แพ้เนี่ยเป็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
อืม
ทีนี้เนื่องจากแพ้ง่ายอะนะฮะ
ฮะ
แผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่าใช่
มันมันไปก่อให้เกิดอาการที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยออกมาต่อต้านนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลาม
อืม คือหมอก็วินิจฉัยถูกแล้วล่ะครับว่าเป็นภูมิแพ้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันเกิดจากการติดเชื้อด้วยแล้วก็ทำ ผิวหนังเราเนี่ยสร้างปฏิกิริยาขึ้น นะครับอ่าแล้วพี่สาวบอกใช่ไหมฮะ
พี่สาวเขาบอกว่านี่ ลองมากินบิมสิบิมก็เลยก็เลยงงตอนแรกอะไรบิมเบิมไม่รู้จัก
ว่าฉันมียาฉันกินยาของฉันมาตลอด
มี <laughs> ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือไม่เคยไม่เคยเคยทานอาหารเสริมมาก่อนไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบทานยาอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ชอบ
ไม่เคยเลย ไม่ชอบทานทานอาหารเสริม
ชอบ ใช่จะชอบ
แต่กินยา
กินยาหมออะ
<laughs> แต่กินยาหมอที่ตัวเองสั่งเองด้วย
<laughs>
เออเอาสิ <laughs> เอออ่ะเสร็จแล้วคุณคุณนาฏแนะนำว่ายังไงฮะ
บอกว่าลองมา ลองมาอะไรนะ Operation บิมสีสีเขียวเนี่ยดีนะ
เออ
อ่าฮะ ให้ฟรีๆก็ เมิน ไม่เอา
อ๋อตอนแรกยังไม่ยังไม่อยากรับ
ค่ะยังไม่อยากรับ
อืม
ก็จดจดจ้องจ้องอยู่เหมือนกันนะฮะเอามาตั้งไว้เหมือนกันแล้วก็มองมันจะช่วยได้จริงเหรอ
ก็นั่งมองมันคงไม่ช่วยแหละฮะ ผมก็เห็นหลายคนนะเอาไปตั้งไว้แล้วก็นั่งมองมันอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยจริงๆฮะ
เพราะว่าเราเราคิดว่าขนาดยาหมอเองอะ
ฉันทานยังไม่หาย
ใช่อันนี้มันจะหายเหรอ
คือ
ตอนหลังเขาเอ่อคือตอนหลังเนี่ยเขากลัวว่าจะเป็นมะเร็ง เขาก็บอกว่าพี่สงสัยไม่ค่อยดีแล้วล่ะจะเป็นมะเร็งเราบอกอ้าวงั้นเอาสีเขียวไปกิน
อ๋อ
ก็บอกเขาไปบอกเอาเอาไปกินเลย
คือพอขู่ว่าจะเป็นมะเร็งซะหน่อยเลย
อ่าน่ากลัวพอดีหลานสาวก็พาไปหาหมอเหมือนกันหาหมอโรงพยาบาลเขาก็ให้ยาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาก็ทานไปปรากฏว่ามันยุบ ก็เกิดปาฏิหาริย์เอามาเลยเอามาเลย
อ๋อลองกับตัวเอง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเห็นผล
เห็นผลค่ะ
เริ่มต้นทานยังไงฮะตอนแรก
เริ่มต้นพี่เขาก็ให้เริ่มต้นที่ถ้าเป็นในตรงเนี้ยนะคะตรงอกอ่ะฉันทานหกถึงเก้าเม็ดแคปซูล
สูตรเดียวกันเลย สูตรเดียวกันเลย
<laughs> มันอยากให้หายเร็วๆค่ะ
อยากให้หายเร็วๆอ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างกี่วัน
ก็สักอาทิตย์หนึ่งนะ เร็วมากเลยค่ะ
อืม
เร็วเร็วมากแห้ง
คือน่าจะเป็นอาการใกล้เคียงกันไหมฮะอาจารย์ครับจากจากผื่นจากภูมิแพ้ ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะพี่น้อง
เราจะสันนิษฐานว่าเป็นจากภูมิแพ้ได้ไหมฮะ
ก็ภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
อืม
คือภูมิแพ้เนี่ยเอ่ออย่างของคุณนาฏนี่มาเกิดขึ้นตอนอายุสี่สิบห้าแล้วใช่ไหมฮะ คือภูมิแพ้เนี่ยมันไม่ได้เลือกอายุ
ครับ
มันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็พี่ก็เป็นน้องก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะ
อืมอืม
เออเออเดี๋ยวเสริมนิดนึงคือดิฉันทานน้ำมังคุดมาก่อนด้วย
อ๋อมีทานน้ำมีดื่ม
ปูพื้นมาสักสามกล่องได้
อืม
ทานน้ำมังคุดมาก่อนแล้วถึงจะเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ
อืม
เวลา
ก็คือดื่มน้ำมาก่อน
อ่าใช่ใช่ฮะมันเลยเลยคิดว่าที่มันหายเร็วนี่เป็นเพราะน้ำมังคุดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าฮะ เออเป็นอย่างนั้นไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับ ระหว่างใช้สีเขียวใช้น้ำมังคุดควบกันป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน เลยเร็วมาก
ค่ะ
นะครับ เร็วมากทีนี้เรามาดู ว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะฮะ
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันแล้วไปสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เขาเกิดขึ้นในร่างกายหรือภาวะไม่ปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับเราเราดูเมื่อกี้เราพูดถึงอาการภูมิแพ้ก่อน
อ่าฮะ ครับ
นะของคุณนาฏก็เหมือนกันนะของของคุณสุรัตนาก็เหมือนกันคุณแต่งก็เหมือนกัน
คุณแตง อืม
ก็ ที เอส สอง มากไปครับ นะครับเพราะนั้นก็เราเราก็สร้าง
อ๋อ
ที เอส หนึ่ง แล้วก็ T regulator ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปกด ที เอส สอง นะครับแล้วตัว T regulator มันก็กดอาการภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่นี่แหละ
อือฮึ
นะครับเพราะอาการภูมิแพ้มันก็หายไปรวดเร็วจากแคปซูลสีเขียวของเราง่ายๆนะฮะก็เห็นกราฟอย่างนี้ครับ
ครับ
ที เอส หนึ่ง ที่เพิ่มขึ้น T regulator ที่เพิ่มขึ้นจากการกินแคปซูลนะครับมันก็ไปกด ที เอส สอง นะฮะเพราะอาการทั้งหลายแหล่มันก็หายไปทีนี้เมื่อกี้นี้
ครับ
อาการอักเสบ
อืม
อักเสบ เอ่ออาการอักเสบก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ที เอส สอง มันมากไปอีกนั่นแหละ นะครับทีนี้ในขณะที่เราลดอาการภูมิแพ้ก็ลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจาก ที เอส สอง ที่มากไปด้วย
ครับ ครับ
เพราะทั้งสองอาการมันก็หายไปพร้อมกัน ทีนี้คราวนี้เรามาใช้น้ำมังคุดควบด้วย น้ำมังคุดมันก็ลด ที เอช หนึ่ง ที่มากเกินไป ที เอช สอง ที่มากเกินไป ที เอช สิบเจ็ด ที่มากเกินไป แล้วมันก็ไปเพิ่ม T regulator
อืม
เพราะฉะนั้นจากการที่มันลดทั้ง ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยนะแล้วมันไปลดที่สำคัญคือไปลด ที เอช สอง นะครับ มันก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแคปซูลเมื่อเราเรารู้ว่าดีขึ้นเมื่อไหร่ครับสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ
อ่าโอเค
ประมาณสองอาทิตย์
เมื่อกี้บอกสามผมนึกว่าสามเดือนนะผมผมจะต้อง
โอ้ย
อ๋อไม่ฮะคือที่ผมเรียนถามสามเดือนเพราะผมกำลังจะจูงเข้าอีกอาการหนึ่ง
กลับกลับไป อ๋อครับ
คือไวรัสตับอักเสบ
อ่า
ชนิดบี
ใช่ ฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าทานต่อเนื่องไปที่ว่านี่คือสามเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วไปตรวจเลือด
ไปตรวจเลือดที่โรงสามโรงพยาบาล
สามโรงพยาบาลเพื่ออะไรฮะ
ใช่เพื่อที่เขาบอกว่าเวลาจะไปตรวจเอ่อ เพื่อให้แน่ใจฮะ
เพื่อให้แน่ใจ
ว่าเราเป็นจริงหรือเปล่า
เออเพื่อให้แน่ใจของผลการตรวจ
อ่า ผลการตรวจใช่
ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทั้งสามโรงพยาบาล
อ่าอ่าฮะ
อ่ะ
โรงพยาบาลที่หนึ่งไม่มีไม่เป็นอะไรเลย
แห่งแรกไปตรวจ
ไม่เป็นต้องบอกชื่อไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องบอกก็ได้ฮะไม่มี
ไม่มีไวรัสตับบี
ไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด
ไม่มี
บี
ใช่ไม่มี ไม่เชื่อ
แห่งแรกไม่มีอ้าวแห่งที่สอง
ที่สอง ไปอีกเขาก็บอกว่าไม่มีคุณอยากให้มีเหรอ
เออสองไม่มีก็น่าจะเชื่อแล้วนะ
ไม่เชื่อค่ะ
ยังไม่เชื่ออีก
เขาบอกต้องสาม
เชื่อคนยากนะฮะเนี่ย เอ
<laughs>
อ เสร็จแล้ว
ไปที่สามโรงพยาบาลรัฐบาล
ครับ
ไม่มีแล้วดิฉันตรวจเอดส์เพิ่มไปเลย
อ่าฮะ
เพื่อความ
มั่นใจ
มั่นใจ เพราะว่าตอนที่เป็นเอ่อพวกภูมิแพ้เนี่ยที่เป็นจุดแดงๆอ่ะมีเขาบอกว่าอาการอย่างก็เป็นเอดส์นะ
<laughs> เออ อ๋อ
เพื่อความมั่นใจตรวจไปเลย
ตรวจไปเลยนะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
อือฮึค่ะ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
แต่อันไหนแพ้ก็อย่าไปลองนะฮะ
<laughs>
<laughs> ดูท่าทางจะยากนะ <laughs> control ยากนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณแต่งครับคุณนาฏครับ
มีบ้างเล็กน้อย
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ